ทีเประเทจะคาเมตรวนะคหาเนเจหะวัตุมิเกเต ภูมาจยันตุเทวาชนะทละวิสเมยคะคันธปนาคา ติถันตาสันติเกยังมุนิวระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลยมทันตาธัมมสวนกาโลยมทันตาธัมมสวน กาโลอยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมนมัสการข้าพเจ้าขอนมัสการซึ่งคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ทั้งอยู่เบื้องล่างและเบื้องบนข้าพเจ้าขออธิษฐาน ขอให้ สิ่งต่างๆอันเป็นมงคลจงประสบแก่ตัวข้าพเจ้าและทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวข้าพเจ้าด้วยเถิดและอยู่ในบริเวณนี้และทั่วๆไปในเถิดสาธุสาธุสาธุ คุณพบ เข้าให้แล้วนะ
อืม
นะ น้ำคุณน้ำแดงท่านครูบาอาจารย์รับน้ำแดง นะครับ
อืม เราจะฟังเสียงมานิดนึง
นี่คือการ ทางครูบาอาจารย์แล้วก็ ให้ตินภพได้ดื่มกิน
อืม
น้ำ
ครับ
แล้วก็
เป็นน้ำแดง
ดวงวิญญาณต่างๆที่เคยดูแลผม
สังเกตที่น้ำแดงนะคะ
อืม
เขาก็ ขอให้มารับเอาธูปเทียนบูชาแล้วก็ สิ่งต่างๆเป็นบัตรฟรีที่เป็นตรงนี้ถ้าใครเข้ามา เจ็บป่วยไม่สบายอะไรก็มาหรือว่าถ้าใครที่ว่า มีเข้าให้โชคให้ก็เอาไปเนาะ
แล้วก็ซื้อข้าวมาไหว้ดวงวิญญาณที่อยู่หลังบ้านของลุงเอี่ยมใช่ไหมครับ
ดวงวิญญาณของ พี่ชายของแม่คือลุงตุลคุณลุงตุลแสงหิรัญ
อ๋อ ครับ
คุณแม่ใหญ่ทองลุงจิ๊ก ยายพี่จันซึ่งเป็นลูกสาวแกไม่ได้ไปพุทธไปเกิดสักทีเนาะ
ครับ
นี่แกก็เลยขอเข่าแกหิวเข่า ก็เลยบอกว่าเอ้าในเมื่อหิวเข่าในเมื่อน้องๆต้องการอยากจะมา
ครับ
ดูตรงนี้ถ่ายทอดตรงนี้ก็
ครับ
ขออนุญาตเขาได้แล้วเนาะ
ครับ อืมทีนี้ก็จะไปเอาข้าวไปเลี้ยง
ทีนี้ก็จะเอาเข่าไปเลี้ยงนะเรา
ข้างหลัง ครับ
นี่นะเอาเข่าไปเลี้ยงครับ
เพิ่น
ครับ
ขออนุญาตถามเนาะค่ะ อัน
ได้ครับ
บ้านหลังนั้นเพิ่นมาสื่อสารประมาณใดค่ะ
เขาขอนานแล้วครับเขาหิวเข่า
อ๋อเขาบอกเขาหิวข้าว
อ๋อ
เขาบอกเขาหิวเข่า
อืมครับ
เป็นฝันหรือว่าเสียงกระซิบคะ
เสียงเลยนี่แหละนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ
ตอนอยู่บ้านหลังเก่าเขาก็มาบอก
ครับ
ทีนี้พอเราทำบ้านหลังนี้พอทำบ้านหลังนี้ก็บอกว่า ขอนะขอเข่าทีนี้ก็เลยบอกว่าทำไมไม่ไปกินเต้าวัดแล้วลูกหลานมาทำบุญให้บอกไปไม่ได้
ครับ
ไปไม่ได้
อืม
ก็เลยบอกว่า
ครับ
ขอ เข่ากินจังเถอะวันนี้
อืมขอข้าวลุงเอี่ยมก็เลยซื้อข้าวมาให้ใช่ไหมครับ
คือเข่าที่แรกว่าพี่สาวเอามาให้แล้วที่หนึ่ง
ครับ
ทีนี้ก็ขออีกที่หนึ่งขออีกว่าไงหิว
ครับอืมไป
หิวเข่าตอนนี้ก็แล้วกูเป่ามาเอาทูบ
ครับ ครับ
ไปจัก
ถูกไปแล้วค่ะเทียนด้วย
อืม
เอาไปจักดอก
ดอกเดียว
ดอกเดียวนั่นเลี้ยงเขาอีกดอกหนึ่งก็เอาภูมิ
เอาเท่าไหร่เจ็ดห้า
ส่วนภูมิ 39กับ16 39กับ16 จบไปเลยอ่ะ
อืม ครับ
เอ้ยป้าทองลุงป้าทองลุงตุน ลุงจิ๊ก สังผิดแปดไม่ยายจัน
ค่ะเรียกเป็นโต๊ะค่ะ อันนี้อีกกี่ดอก
เดี๋ยว อันนี้16ก่อน16ครั้งนี้นะ
จ้ะเดี๋ยว ปักทางไหน
ปักหน่อยไหม มัน
16ปักซ้ายหรือขวา
16ปักซ้าย
16ปักซ้าย
39ปักขวา
ก็จะปักตรงมุมบ้าน
ได้ได้เลยนะ ลูกเมียก็เลยมาดูว่าแกไปแล้วตัวแข็งเนี่ย
เขา เรียกว่านอนไหลไหมครับพ่อ
มันน่าจะไหลนั่นแหละ
อืมครับ
เรื่องพี่น้องเอ้ยมัน
นี่คือ16
ให้กินข้าวกินน้ำเด้อเอาข้าวมาให้แล้วลุงตุนปะทอง ลุงตุนปะทอง แล้วก็พี่โอ๊คพี่เต็ดลุงจิ๊กอีกหลายๆคนตรงนี้น่ะมากินข้าวเด้อเนี่ยเอาข้าวมาให้แล้วนะ มากินข้าวร้านเองทั้งนั้นแหละพี่น้องเขาอยากถ่าย เห็นสภาวะแวดล้อมไม่เป็นยังไงถ้ามีอะไรโชคดีๆก็ให้เขาดนา อ้าวนี่ได้ลุงตุนได้ปะทองให้มากินข้าวซะ ทีนี้ปักก็จะได้ส่งเนาะ
อืมครับ
ขออนุญาตค่ะเทียน
แต่ว่าเขามาขอพรนานแล้วใช่ไหมครับ
ขอนานแล้ว
อืมขอนาน ก็เรียกว่ามาทำให้เขา
มาทำให้กินซะมาว่าที่แรกว่าจะรอวันพระคงรอไม่ไหวเพราะคนที่จะพามาทำอย่างเงี้ยมันไม่เข้าไม่วาง
ครับ อืม ถ้าเกิดว่าได้โชคได้ลาภ FC ได้โชคได้ลาภด้วยงวดนี้ก็จะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แกด้วยเนาะ
ไปให้ลุงตุนปลาทอง
ครับลุงตุล ครับ
แกเป็นโอแกใจดีแต่โอ้ถ้าสมมติว่า แอดมินมาช่วงที่แกยังอยู่โอ้แกใจดีเห็นนี่แกจะเรียกกินข้าวกินน้ำกินอะไรเลย
ครับครับ
ลุงจิ๊กนี่แกชอบกินเหล้าแกชอบถอน
ครับ
นั่นแต่ลุงจิ๊กนี่แกตายฉันเป็นหนุ่มนั่นแหละ
ครับ
แต่พี่แตดเนี่ยตายตอนที่ฉันยัง เป็นเด็กน้อย หมูยายโอบหมูพี่โอบหมูเนี่ย
ครับ
เด้อมากินข้าวเด้อจ้าเด้อกินข้าวให้อิ่มนะน้ำก็มีเนาะ
ครับ ครับแล้ว
แต่ไม่มีเรานะ
<chuckles> แกชอบกินเหล้านี่ครับลุงเอี่ยม
แกก็ถอนเบิ่งพอจะกินข้าวอร่อย
อ๋อแล้วถ้าเป็นเรื่องแนวทางตัวเลขนี่ แกเคยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเอา
โอ้ลุงตุลแกชอบเลข
อ๋อ
อ๋อ
ลุงตุล
ครับ
ที่แกตายน่ะน้องชายของแกเนาะ
ครับ
น้องชายของแกแกเป็นลูกคนโตนะ
ครับ
มีแม่แล้วก็นายยาวนายอีกคนหนึ่งเป็นน้อง ที่นี่น้องชายที่ติดตะแม่นี่ ไปรื้อบอนนอนแก
ครับ
ไปเห็นหวยโอแกเขียนไว้เต็มใต้นอนแล้วโอ้เขาดีใจลุงตุลให้
พอเราไปหาธูปก่อน
ถูกเหลือเท่าไหร่
ธูปยาว มันจะได้ธูปอยู่34
เอาแค่นั้นแหละ
มันไม่พอ 36
ไม่พอไม่พอไม่เป็นไร
แต่จะมีธูปสั้นเราจะเอาธูปสั้นสูง
ได้
ก็คือเราได้ธูปยาว34
ถูกสั้นเสริม
ทีนี้ต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่
36ก็ได้39ก็ได้ที่นี่แกชอบหวย
ครับ
แกชอบเลขอะไรล่ะ
แกชอบแกเขียนไว้เต็มเลย
36หรือ 39อ่ะที่นี่แกชอบเลขอะไรล่ะ
36เอา
อ่ะ
<chuckles>
อันนี้2 4
นะมันพอไหม39นะพอ
พอ
พอก็เอามา
อือฮึ
ที่นี่ พอแกน้องชายแกไปซื้อ ถูกว่ะ ถูก
อ๋อ
เลขมันออก589 โอเค
อ๋องวดนั้นครับ
แกเขียนไว้เลยนะ
ครับ
แกเขียนไว้แต่แกหวังว่าจะเขียนไว้ซื้อเองกันนั่นแหละแต่แกมาตายก่อน
ครับ อ๋อ
แกอายุ82ตอนนั้นเนาะแกตายก่อน
ครับ หลังจากที่แกเสียแล้วลูกหลานก็ไป
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางลุงเอี่ยมโค้งสุดท้ายนะคะ เขามาบอกเพิ่มเติมคือ 82 นะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ